ไม่มีเงินทุนจะเริ่มทำธุรกิจได้ยังไง หลายคนกำลังติดเรื่องนี้ใช่ไหมคะ หลายคนกำลังแบบอยากทำนู่นนี่นั่น แต่ทำไมไม่มีต้นทุนของฉันแล้วฉันจะไปต่อได้ยังไงมาบอกเลยนะคะ สิ่งที่คุณควรจะมีตอนนี้คือไอเดียค่ะ การที่คุณมีไอเดียดีๆ แล้วคุณจะเห็นช่องทางในการเริ่มต้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินมากมายแล้วถึงจะเริ่มทำธุรกิจได้นะคะ เราสามารถเริ่มบางธุรกิจได้จาก0 บาทเลย และยิ่งยุคนี้บอกเลย ความเป็นออนไลน์สามารถทำให้คุณเริ่มธุรกิจได้ง่าย ๆ โดยไม่มีต้นทุน หรือถ้ามันจะต้องใช้ต้นทุนจริง ๆ บางทีหลักร้อยเท่านั้นคุณก็เริ่มต้นได้ อยู่ที่ว่าคุณมีไอเดียของธุรกิจของคุณหรือยัง อย่ามองแค่ฉันไม่มีเงิน เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมองเรื่องการไม่มีเงิน ไม่มีทุน คุณก็จะไม่เจอไอเดียดีๆเลย เพราะฉะนั้นกลับไปคิดดูนะคะว่าเรามีไอเดียอะไรใหม่ ๆ แล้วลงมือทำหรือยัง และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย